สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับแนทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แนทหยิบเอาสครับสองตัวที่ช่วงนี้ใช้บ่อยมากๆ มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะเป็นสครับจากแบรนด์ Happy Sunday นะคะ มีทั้งหมดสองสูตรด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าความแตกต่างของสองสูตรนี้เป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูตัวสครับทั้งสองตัวกันเลยเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นสครับตัวแรกที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็จะเป็น ตัว Natural Scrub นะคะจาก Happy Sunday นะคะ ในด้าน Packaging ก็คือน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย เป็น character ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับแบรนด์ Happy Sunday นะ ตัวสครับอันนี้นะคะจะเป็นส่วนผสมของส้มแล้วก็แอปเปิลแล้วก็กับเม็ดวอลนัทนะคะ ตัวสีสครับให้ดูเลยนะคะ สครับนะคะ อันนี้คือเวลาใช้ เราจะต้องทำให้ผิวเปียกๆก่อนนะ แล้วก็อุ้ยสครับจะมีความใกล้จะหมดแล้ว สีมันอาจจะดูแบบไม่ได้น่าดูขนาดนั้นนะ แต่แบบเฮ้ยกลิ่นมันดีมาก ตัวนี้นะคะ กลิ่นจะเป็นเหมือนแบบมีความแบบเป็นน้ำนมข้าวนิดนึงนะคะ สีก็จะเป็นสีค่อนข้างเข้มนิดนึง ดูแบบอาจจะแบบเอะอึอะแบบอีไม่ไม่ไม่น่ารักอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันใช้ดีมากทุกคน อ่าตัว ตัวสครับนะคะ มันจะสามารถขัดผิวสำหรับอันนี้คือตัวนี้นะ ตัวสครับอ่ะมันขัดผิวได้แบบละมุนตุ้นมากเลยอ่ะ ในนี้ก็คือเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ เวลาแบบสครับลงบนผิว วิธีใช้เหมือนสครับทั่วๆไปนะ ก็คือทำผิวผิวให้เปียกก่อนก็คือเหมือนแบบ เอาน้ำลงที่ผิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาสครับมาแบบ บีบในปริมาณที่แบบพอเหมาะ แล้วก็ค่อยๆนวดวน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 ผิวไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็ล้างออก สครับอันเนี้ยถ้าสังเกตอะเม็ดสครับมันไม่ได้แบบเท่ากันเป๊ะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ มันจะมีความแบบ เม็ดสครับมันมนๆอะมันไม่บาดผิวเลยเธอจริงๆ ก็ตัวสครับนี้นะคะ ทางแบรนด์เขาจะแนะนำว่าให้ใช้กับผิวกายนะคะ แต่ส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเอ้ย แอบใช้กับผิวหน้าได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าใช้บ่อย คือมันจะมีหลายคนนะคะที่ติดการใช้สครับแล้วมีความแบบขยี้ผิวแรงแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ มันคือการสครับผิวมันแค่แบบเหมือนเหมือนเราหมุนวน เหมือนเวลาเราทาโลชั่นธรรมดาเลย เพราะว่าเรามีตัวเม็ดสครับเนี่ยมาช่วยในการ ผลัดผิวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบออกแรงจนแบบหนักมืออะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับตัวสครับ ไม่ว่าจะเป็นสครับของยี่ห้ออะไรก็ตาม แต่ว่าสครับตัวนี้ที่ชอบคือหนึ่งกลิ่นหอม แล้วก็ มันมีความแบบ เฮ้ย ขัดแล้วมันไม่เจ็บผิว บางยี่ห้อ มันจะมีความแบบขัดแล้วมันมีความแบบไปตึ๊ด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 ที่ผิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันมีเนื้อมีตัวของแบบเม็ดสครับให้มันแบบค่อยๆละมุนละมุนบำรุงผิวไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ย เออเลยชอบค่อนข้างชอบมากจริงๆค่ะสำหรับตัว Natural Scrub นะคะ จริงๆแล้วอ่ะใช้แทนแบบสบู่อาบน้ำไปเลยก็ได้ก็คือเหมือนแบบอาบน้ำแล้วก็ใช้อันนี้เป็นสบู่ไปเลย แล้วก็สครับทั่วตัวทิ้งไว้ สองถึงสาม นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Natural Scrub จาก Happy Sunday อันต่อไปค่ะก็จะเป็นตัว Scrub จาก Happy Sunday เหมือนกันค่ะ Packaging เขาแบบเหมือนมาด้วยกันแบบมาจากแบรนด์เดียวกันนะเนาะมีความลิงก์ลิงก์กันนิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Sugar Honey Scrub นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็คือจะเป็นน้ำตาลแล้วก็วอลนัทและอีกอย่างที่ใส่มาก็คือตัว honey นั่นเองค่ะ ตัวน้ำผึ้งที่ใส่มานะคะจะเป็น Manuka honey นะคะ ซึ่งจะทำให้แบบผิวเราแบบนุ่มนิ่มมากๆ ตัวนี้แนทเพิ่งใช้ไม่นานนะคะ แต่แบบเอ้ยชอบมากเห็นปะ ตัวเนื้อสครับเขาจะมีความเป็นแบบมีสีเหลืองแล้วก็กลิ่นหอมหวานมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบน้ำตาลแล้วก็ผสมกับฮันนี่นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นแบบที่เป็นจุดๆๆๆสีเข้มๆหน่อยข้างในนะคะ มันจะเป็นเม็ดวอลนัทนะคะ ที่แบบเขาจัดการทำให้มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆๆๆเพื่อเอามาทำเป็นสครับนะคะ อันเนี้ยตัวเนื้อจะมีความหนืดหนืดมากกว่าตัว natural scrub ตัวนี้นะคะ แต่กลิ่นน่ะหอมหวานมาก เพราะมันเป็นน้ำตาลแล้วก็แบบฮันนี่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือแบบแล้วอันเนี้ยคือถ้าเราใช้บนผิวใช่ป่ะคะ ก็คือใช้วิธีการใช้เหมือนกันเลย ก็คือด้วยการแบบเออทำผิวให้เปียกนะ แล้วก็เอาตัวสครับเนี้ยลงในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ถูวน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 ที่ผิว ตัวเม็ดน้ำตาลในเนี้ยค่ะ มันจะค่อยๆละลายซึมลงไปแบบละลายหายไป แล้วตัวน้ำผึ้งอะค่ะ มันจะเคลือบผิวใช่ไหมคะ ก็คือพอสครับเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาที พอล้างออกคุณ คือแบบ เฮ้ย คุณจะรู้สึกเลยว่าแบบผิวโคตรนุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มมากแบบเออนุ่มอ่ะ คือมันมันนุ่มมากๆ นุ่มแบบนุ่มกว่าตอนใช้ตัวนี้อีกอ่ะ นุ่มแล้วก็ลื่น รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย เหมือนแบบ คือตัวถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ในนี้มันจะเขียนบอกว่าเนี่ยเห็นปะ ตัว Manuka Honey เอ๊ะ Manuka Honey Extract ตัวนี้นะคะ มันช่วยปกป้องผิวแล้วก็บำรุงให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัส เฮ้ย มันนุ่มจริงๆ แกแบบ อยากจะบอกว่า คือเราไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนในท้องตลาดอะเอา ตัวน้ำผึ้งอะ มาผสมกับตัวน้ำตาลแล้วก็เอามาใส่ในสครับอะแล้วอันนี้คือคือถ้าเทียบกับโดยปกติแล้วเราจะชอบได้ได้แบบไปอ่านแบบในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีสูตรแบบว่าเฮ้ยมาร์กด้วยแบบว่าอ่าส่วนผสมจากธรรมชาติโดยการเอาข้าวโอ๊ตบ้างนู่นนี่นั่นมั่งมาผสมแล้วก็มีน้ำผึ้งผสมอยู่ในนั้นแล้วมันจะช่วยเรื่องชุ่มชื้นแต่ว่า ถ้าเราใช้น้ำผึ้งจากหลอดหรือว่าจากขวดที่เราหาซื้อได้เองอะตัวน้ำผึ้งมันจะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงทำให้เวลาแบบปาดลงบนผิวแล้วมันแบบ หนืดเหนอะหนะรู้สึกแบบมันไหลเยิ้มอะแต่อันเนี้ยมันไม่เว้ยเห็นปะคืออันเนี้ยก็คือเหมือนแบบ มัน stick อยู่บนผิวอะมันไม่ไหลเยิ้มหยดย้อยเลอะเละเทะอะ คือมันมันดีมากอะเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว มากๆคือ ไม่รู้ดิแบบเขาผสมในสัดส่วนอะไรยังไงเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบเอ้ยมันดีมากอะมันทำให้ผิวเรารู้สึก glow รู้สึกนุ่มชุ่มชื้นจริงๆแบบเฮ้ยชอบมากตัวเนี้ยวิธีใช้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยสองตัวแต่ว่าขึ้นอยู่กับความต้องการว่าแบบเอ้ยเราอยากได้ feeling ประมาณไหนอยากสครับแบบปกติธรรมดาไม่ได้แบบว่าเน้นความชุ่มชื้นขนาดนั้นก็คือใช้ตัว Natural Scrub ได้เลยนะคะหรือถ้าอยากได้แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วแบบรู้สึก glow เปล่งประกายมากกว่าปกติก็คือใช้ Sugar Honey Scrub ได้เลยนะคะก็คือความแตกต่างของสองอันนี้ก็จะประมาณนี้ย้ำเลยว่าทั้งสองอันเนี้ยไม่บาดผิวเลยแกแล้วแบบจริงๆแล้วถ้าเราเลือกไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราอยากใช้อยากได้ผิวนุ่มนะแต่แบบเราก็อยากแบบชอบกลิ่นอันนี้ด้วยผสมกันก็ได้ค่ะคือแบบมันมันมันค่อนข้างแบบ free free to use มากเลยแล้วแบบ texture มันก็ดีทั้งคู่อ่ะเออเราเชียร์มากเลยสองตัวนี้โคตรชอบเลยแล้วก็ตัวเนี้ยมัน คือส่วนตัวถ้าสองตัวนี้นะเรา recommend อันนี้มากเลยเพราะว่าไม่ค่อยเห็นสครับในท้องตลาดจริงๆที่แบบมีส่วนผสมทั้งแบบน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งแล้วมันสครับออกมาได้ดีขนาดเนี้ยเออเอามาสครับผิวแล้วกลิ่นหอมด้วยแบบกลิ่นมันขนมขนมแบบเออเนี่ยถ้าเห็นอันนี้ใช่ว่ามันจะเป็นเหมือนแพนเค้กราดน้ำผึ้งอะไรเงี้ยเออให้ feeling แบบประมาณนั้นเลยแต่อันนี้จะเป็นแบบกลิ่นน้ำนมข้าวกลิ่น น้ำตาลน้ำผึ้งแบบหอมมากเออเลือกเลยเต็มที่ตามตามที่แบบทุกคนสะดวกมันดีมากจริงๆแกอยากให้ไปลองจริงชอบมากเดี๋ยวไปล้างแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะคะยังไงก็ถ้าสนใจสครับแบบแบรนด์ไทยอุดหนุนคนไทยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็คือดีมากๆจริงๆแล้วก็แพ็กเกจก็น่ารักปุกปิกแบบเฮ้ยมันเออแต่เหมือนเติมความสดใสให้ชีวิตอะลองลองลองไป หาซื้อกันดูนะคะของ HappySunday นะคะแบรนด์ของ Beauty Blogger Ice Ice Party เนาะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเดี๋ยวแนทแปะพวกแบบ ไอ จี ชื่อ ไอ จี อะไรเงี้ยของแบรนด์แต่จริงๆ search ดูก็ได้แหละเป็น Happy Sunday Official นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแบบเหมือน short review เอ๊ะ หรือไม่ short แล้วนะ <laughs> มันแอบนาน ก็สองตัวนี้ก็คือชอบมากๆ เป็นสครับที่แบบเราค่อนข้างอินอยู่ในช่วงนี้ จริงๆก็ใช้มาเรื่อยๆตลอดแหละ แต่แบบเห็นว่า เอ้ย เขาเพิ่งออกตัว Happy ตัว Sugar Honey Scrub อันเนี้ยมาใหม่ แล้วเพิ่งได้ซื้อมาใช้ มาลองใช้ดูก็เลยเออหยิบขึ้นมารีวิวสองตัวคู่กันเลยก็แล้วกันอะไรประมาณนั้น ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย